ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SMW Farm นะครับผมวันนี้ผม นำเสนอเกี่ยวกับ นาปี 63 นะครับผมก็จะเป็นแปลงนาของผมเองนะครับ หลังจากที่ผม ก็ไม่ได้อัพวิดีโอมาหลายวันหลายเดือนแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีเวลา ก็เลยไปเก็บภาพบรรยากาศเป็นภาพนิ่งนะครับผมส่วนวิดีโอนั้นจะตามมาอีกทีนึง เป็นไงแล้วครับความเขียวของข้าวปีนี้เป็นไงครับรวงสวยไหมครับแล้วก็ ต้นข้าวก็สวยครับตรงยาวแล้วก็ เป็นที่พอใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับผม ในภาพเราก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียวเข้มนะครับผมดังที่ท่านได้รับชมอยู่ณตอนนี้ ส่วนภาพนี้เป็นข้าวที่พร้อมเกี่ยวแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณที่รับชมช่องผมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
Bring back the summer.